สวัสดีครับวันนี้ทางช่อง Usuper Channel นะครับ เราก็พามาเที่ยวชม
หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper dot channel รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
อะไรไล่มันหรือเปล่า โอ้ เส้นทางนี่ครับ ที่ผมบอกจาก น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับจะลัดเลาะไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ พาขึ้นลงเขาเพลินเลยครับ ว้าวนะครับพระอาทิตย์กำลังจะ ลับขอบฟ้าครับไม่รู้จะไปทันเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หรือเปล่า พิศ พิศ ไหนเขาเรียกเนินพิศวง เขาบอกว่ามันมีเนินพิศวง ไหนเขาเรียกเนินพิศวงเนาะ สมมติ สวัสดีครับวันนี้ทางช่อง Usuper Channel นะครับ เราก็พามาเที่ยวชม วิวทิวทัศน์ ตอนพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวตามกันไปเลยนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นพื้นที่ของเขื่อนป่าสักนะครับ ว้าวแต่ผมไม่รู้ว่าด้านในเนี่ยจะมีอะไรให้ชมบ้าง ว้าว นี่ครับธรรมชาติ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ได้ไปให้ชมกัน นะครับตะวันกับตะวันกำลังจะลับขอบฟ้านะครับ พื้นที่ตรงนี้ มันน่าจะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งของเขื่อนนะครับ ไม่น่าจะเป็นฝั่งประตูน้ำ เนี่ยตะวันลับขอบฟ้าเราเห็นแสง สลัวสลัวที่ริม เหมือนเป็นพื้นที่ที่ ผู้คนมา วิ่งออกกำลังกายนะครับในพื้นที่ตรงนี้ ถ้าเรามาพักผ่อน จะเป็นการรีวิว สภาพของความงามของธรรมชาติในเวลายามเย็น ริมเขื่อน นะครับ ไม่มีเห็นมี พ่อแม่พี่น้องนะครับก็ มาออกกำลังกายครับมันเหมือนเป็นสวนสาธารณะ ให้มาออกกำลังกายกันนะครับ คนออกกำลังกายด้านนู้นจะมีหลวงพ่อ หลวงพ่อใหญ่ป่าสักครับ เป็นพระพุทธรูปองค์สีขาวสวยครับ ช่วง เปิดผมกลับจากน้ำตกเจ็ดสาวน้อย แล้วมันมีเห็นช่องทางที่จะตัดมาที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้ผมก็เลย ลองมาดูนะครับว่า ดูสภาพบรรยากาศ บริเวณเขื่อน น้ำอีกเขื่อนหนึ่งนะครับ เขาใหญ่นะครับ ใกล้ใกล้ๆกับเขาใหญ่ อ๋อ ตรงนี้ คอนเต้นนอนผมว่ามันก็น่าน่าสนใจเหมือนกันนะแต่ผมไม่รู้ ว่าเขาอนุญาตหรือเปล่า ว่านี่น่าจะเป็นพื้นที่ของกรมชลครับ อืม ครับของแสง กำลังที่กำลัง พยายาม เสียดายจังครับคลิปนี้เราเดินทาง ไกลแล้วก็เสียเวลากับการเดินทางจาก รถติด ก็เลย หา สถานที่ให้เพื่อนๆได้ชมได้ น้อยไปนิดหนึ่ง ตั้งใจไว้ <laughs> เยอะกว่านี้ครับแต่ว่า พอเดินทางจริงๆแล้วติดปัญหาเรื่องการจราจรครับ นี่คือปัญหาหลักของมัน อืม ดูความเวิ้งว้างของ ผืนน้ำที่กว้างใหญ่นะครับ พาไปเดิน ความงาม พระอาทิตย์จะตกดินนะครับ มาเดิน ชมวิว รับลมเย็นที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ฝั่งนู้นครับพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า อันนี้มันน่าจะเป็นสันเขื่อนอีกมุมหนึ่งครับไม่น่าจะเป็นสันที่มีประตูระบายน้ำ ฝั่งที่มีประตูระบายน้ำน่าจะเป็น มุมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ตอนพระอาทิตย์จะ ลับขอบฟ้า ที่ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะสั้นๆแค่นี้แหละครับ ก็ยังไงรบกวนฝาก กดติดตามห้องช่อง Usuper.channels ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะไปหาที่เที่ยวหาที่ชมบรรยากาศความงามของธรรมชาติครับอันนั้นเป็นหลวงพ่อใหญ่ ครับ อันนั้น หลวงพ่อใหญ่ป่าสักครับ นะครับ ว้าว คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง Usuper.channels ด้วยครับแล้วก็ ยังไงแล้วก็ติชมได้นะครับแนะนำได้ครับว่าผมต้องปรับปรุงยังไงเพื่อให้ ช่องมัน ดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ